ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เอส Money Wizard นะครับ ประจำเช้าวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของเดือนใหม่นะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับ พบแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการลงทุนนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ประสบปัญหากับภัยน้ำท่วมอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพ ทีนี้นะครับมาดูบรรยากาศการลงทุนนะครับ รวมไปถึงแนวโน้มการลงทุนในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าทิศทางการลงทุนของบ้านเรานะฮะยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย จุดยังคงทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ลงไปเทสใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยก็มีแรงซื้อขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ บรรยากาศการลงทุนโดยรวมเนี่ยยังไม่ได้ถึงกับแบบเลวร้ายมาก จนเกินไปนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในลักษณะของการพักตัวนะครับ ในลักษณะของการสร้างฐานนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวดัชนีบ้านเราก็ปรับตัวลดลงไปพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่ามีความกังวลนะครับใน ทิศทางผลกำไรของผล บริษัทจดทะเบียนนะครับ ในไตรมาสที่สองนะครับ ตัวที่เป็นตัวกดหนักๆนะฮะในในใน เขาเรียกว่าในในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ภาพมาดูสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ กลุ่ม ขนส่ง นะฮะหลายท่านอาจจะงงว่ากลุ่มขนส่งคือตัวไหนนะครับ ก็คือตัว เอ โอ ที นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่ เอ โอ ที ลดลงค่อนข้างแรงนะครับ เพราะได้รับผลกระทบในเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการ คิว สาม ที่กำลังจะออกมานะฮะของ เอ โอ ที เนี่ยงบจะเร็วกว่าชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นงบของ เอ โอ ที เนี่ยเป็น คิว สาม นะฮะคาดว่าจะออกมาขาดทุน นะครับขาดทุนนะครับเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยหายไปหมดเลยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะออกมาขาดทุนและมีหนำซ้ำนะครับในช่วงประมาณวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยก็มีข่าวเชิงลบออกมาอีกนะครับว่าทาง เอ โอ ที เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยน นะครับเงื่อนไขในสัญญาสัมปทานนะที่ทำไว้กับทาง King Power ในเรื่องของ Duty Free ที่สุวรรณภูมินะฮะตรงนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงสูตรในการคำนวณนะครับซึ่งไอ้สูตรตรงนี้นะครับมันจะทำให้รายได้หรือว่า valuation ของหุ้น เอ โอ ที เนี่ยลดลงนะครับประมาณ สี่ถึงห้า บาทต่อหุ้นนะครับก็เป็นประเด็นที่เข้ามากดดันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ยังลงแล้วลงอีกลงซ้ำซากนี่ก็คือกลุ่มธนาคารนะฮะกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับยังยังไม่เห็นสัญญาณของการฟื้นตัวเลยนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับตัว K-Bank เนี่ยก็ยังมีปัจจัยลบเฉพาะตัวเข้ามากดดันอีกนะครับโดยเฉพาะการประกาศขายหุ้นนะฮะที่ซื้อคืนจากตลาดแล้วเนี่ยนะครับมีการขายคืนเข้ามาในตลาดอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ทำให้หุ้น K-Bank นะครับรวมไปถึงหุ้นใน ตัวอื่นๆของ sector แบงก์เนี่ยปรับตัวลดลงไปนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็น sector ที่ที่เข้ามากดดันตลาดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คืออันนี้คือสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นภาพนี้นะฮะ เดี๋ยวฉายภาพใหญ่ๆขึ้นให้ดูนะครับ ส่วนกลุ่มหรือว่า sector ที่ ยังมาแรงต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเลยนะครับก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะอิเล็กทรอนิกส์นี่มาแรงจริงๆนะครับหลังจากที่เดลต้าประกาศงบออกมาแล้วดีเกินคาด แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ทำให้ภาพรวมแล้วก็ sentiment ทั้งกลุ่มเลยนะครับปรับตัวขึ้นได้ร้อนแรงนะครับ ตามหลังเดลต้ากันมาทุกตัวนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์บวกมาอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ภาพรวมทั้งเดือนเนี่ยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เดือนเดียวนะครับบวก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใครมีหุ้นอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในพอร์ตในเดือนที่แล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้าง happy ค่อนข้างสุขสันต์กันพอสมควรนะเพราะขึ้นร้อนแรงจริงๆนะครับส่วนตัวที่กดตลาดในเดือนที่แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปคล้ายๆกับ weekly นั่นก็คือกลุ่มขนส่งก็คือ เอ โอ ที นะครับกลุ่มสายการบินนะครับแล้วก็กลุ่มธุรกิจธนาคารนะครับอันนี้คือสรุปรวมๆคร่าวๆสั้นๆนะครับสำหรับภาพของเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็ภาพของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูภาพในส่วนของสัปดาห์นี้บ้างนะครับว่า weekly ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทิศทางเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองภาพเป็นกลางนะฮะยังมองภาพเป็นกลางเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเรามองภาพเป็นกลางแต่เซ็ตลงอันนั้นเรามองผิด นะครับเรามองผิดนะฮะแต่สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเนื่องเนื่องจากว่ามันลงไป test หนึ่งพันสามร้อย จุดแล้วมันยังรับอยู่นะครับเราก็คิดว่าในสัปดาห์นี้ภาพจะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับหรือมองเป็นกลางนะครับกรอบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดทำไมถึงมองเป็นกลางทำไมถึงมอง sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือ นักลงทุนก็ยังคงรอดูทิศทางผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนอยู่ดีนะครับซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับกลุ่ม Real Sector นะฮะจะประกาศงบไตรมาสที่สองเนี่ยออกมามากขึ้น สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยออกมากระปิดกระปอยนะฮะก็คือออกมาประมาณ หกเจ็ด บริษัทนะครับแต่สัปดาห์นี้เนี่ยจะขึ้นเป็นหลัก ห้าสิบ บริษัทละ นะครับส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับก็คือ ประกาศงบกันจริงๆถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนั้นสัปดาห์นี้จะทยอยออกมากันมากขึ้นในกลุ่ม Real Sector นะฮะซึ่งภาพรวมถามว่าดีหรือไม่ดีนะครับภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ดี นะครับยังไม่ดีนะครับหลายหลายตัวเนี่ยมีความเสี่ยงที่งบจะออกมาขาดทุนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนตรงนี้แหละนะครับจะทำให้นักลงทุนเนี่ยยังไม่กล้าลงทุนมากนะครับเป็นลักษณะของการ trading ในช่วงสั้นๆอยู่นะครับส่วนปัจจัยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจมีอะไรน่าสนใจไหมในสัปดาห์นี้มีนะครับก็คือการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของบ้านเราหรือว่ากนง.หรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับในวันพุธที่ห้า ถามว่าเรามองยังไงนะครับเรายังมองภาพเป็นกลางนะฮะก็คือคาดว่ากนง.เนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมจากสามเหตุผลนะฮะเหตุผลแรกก็คือคงในเรื่องของ policy space นะครับทำไมต้องคง policy space นะฮะถ้าแบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยลงไปจนถึง ศูนย์จุดสองห้า หรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจมันชะลอตัวหรือว่ามันแย่กว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะทำให้แบงก์ชาติเนี่ยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่มีลูกเล่นนะฮะในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาฟื้นตัวในระยะถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องคง policy space เอาไว้นะครับก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเรื่องที่สองก็คือ ถ้าแบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยเยอะจนเกินไปนะครับมันจะทำให้เกิดการ เกิดความเสี่ยงในเรื่องของความไม่ระมัดระวังของนักลงทุนนะครับในการที่จะแสวงหา การลงทุนที่ให้อัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงหรือว่า search for yield นะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการเพิ่มความเสี่ยง นะครับให้กับระบบมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่แบงก์ชาติจะต้องรักษาระดับอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับที่เหมาะสม นะครับขณะที่สามนะฮะปัจจัยที่สามก็คือคาดว่านะฮะคณะกรรมการส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็คงจะรอดูท่าทีและก็ความชัดเจนของผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ นะฮะที่จะเข้ามารับตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้น ในกลุ่มเดิมในทีมเดิมในผู้ว่าแบงก์ชาติเดิมเนี่ยนะครับก็เลยยังจะไม่ตัดสินใจอะไรเท่าไหร่นะครับคือใส่เกียร์ว่างเอาไว้ก่อนนะครับ นี่จึงเป็นสามเหตุผลนะที่เราเชื่อว่าแบงก์ชาตินะฮะจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมซะก่อนนะครับส่วนปัจจัยต่างประเทศนะครับก็คงจะข้ามไปดูในเรื่องของ อ่า การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ นะครับก็คือดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต นะครับซึ่งวันนี้นะฮะวันนี้จะมีการประกาศดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นของจีนของยุโรปของไทยด้วยนะฮะแล้วก็ของสหรัฐอเมริกานะครับถามว่าทิศทางหรือว่าภาพรวมเป็นยังไงในส่วนตัวของผมมองว่าค่อยๆฟื้นยังฟื้นขึ้นอยู่แต่ฟื้นในอัตราที่ลดลง นะครับก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างแรงถูกไหมฮะเพราะเราคลายล็อกดาวน์ เรากลับกิจกรรมการผลิตต่างๆเรากลับมาเหมือนเดิมมันเลยพุ่งขึ้นค่อนข้างเร็วแต่ทีนี้เนี่ยนะครับพอเราคลายล็อกดาวน์ไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันยังแพร่ระบาดยังไม่หยุดมันยังรุนแรงอยู่ทำให้บางประเทศบางรัฐจะต้องมาใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำให้ดัชนี พี เอ็ม ไอ เนี่ยที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาจะเริ่มเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงละ นะครับส่วนตัวเลขอัตราตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็คล้ายกันนะฮะน่าจะออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับเราเชื่อว่าตัวเลข non farm payroll ของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ยก็น่าจะออกมาในทิศทางคล้ายกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราเชื่อว่านักลงทุนเองเนี่ยก็คงรอดูความชัดเจนของสภาคองเกรสนะฮะว่าจะอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐออกมาเนี่ยช่วงไหน นะครับมูลค่าหนึ่งล้านล้านเหรียญนะฮะจะออกมาในช่วงไหนนะครับเพราะมาตรการเดิมเนี่ยมันสิ้นสุดอายุไปแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับคองเกรสก็ยังไม่อนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นความไม่ชัดเจนอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะยังทำให้ SET Index ในสัปดาห์นี้เนี่ยออกเป็นลักษณะของการ sideway นะครับทีนี้มาดูหุ้น top pick ในสัปดาห์นี้บ้างนะครับหุ้น top pick ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับก็คือเป็นตัวเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือตัว เจ Mart นะครับราคาปิด สิบสี่จุดหนึ่ง แนะนำซื้อนะครับ เป้า ไอ เอ เอ Consensus อยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับเหตุผลที่เราแนะนำ J-Mart เนี่ยเพราะ J-Mart เนี่ยเป็น Holding Company นะฮะลงทุนอยู่ใน เจ เอ็ม ที ลงทุนอยู่ใน Singer นะครับลงทุนอยู่ใน J Asset นะครับซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยเป็นบริษัทลูกของเขาตอนนี้เนี่ยนะครับ กำไรสุทธิกำลังไต่ระดับขึ้นนะครับอย่าง เจ เอ็ม ที เนี่ยมีลุ้นทำ all time high ได้อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ราคาของกลุ่มบริษัทลูกนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ เอ็ม ที Singer เนี่ยราคาวิ่ง วิ่งขึ้นมาเยอะมากนะฮะแต่ราคาตัวแม่หรือว่าตัว J-Mart เนี่ยยังขึ้นไม่ได้สะท้อน เอ็น เอ วี จากการลงทุนในบริษัทลูกเหล่านี้เลยนะครับถ้าเราไปดู เอ็น เอ วี จากการลงทุนในสามตัวนี้นะฮะตอนนี้นี่ Market Cap อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะฮะสูงกว่า Market Cap ของ J-Mart ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ Market Cap J-Mart อยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแค่เงินลงทุนใน เจ เอ็ม ที ตัวเดียวนะฮะก็มีมูลค่ามากกว่า J-Mart แล้ว นะครับแต่ถ้า Conservative หน่อยนะครับ เอา เอ็น เอ วี ที่ลงทุนหรือว่าเงินลงทุนที่ลงทุนในสามบริษัทลูกตัวนี้นะครับมา discount ลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยังได้ ราคาต่อหุ้นนะฮะของ เอ็น เอ วี อยู่ที่ สี่จุดเก้า ซึ่งสูงกว่าราคา เจ มาร์ท ในกระดานตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่บาทสิบสตางค์ นะครับปัจจัยนี้นะครับเราก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนักลงทุนนะฮะก็อาจจะมีการสวิตช์เม็ดเงินจากเงินลงทุนในตัวลูกนะครับเข้ามาตัวแม่แทนนะครับเพราะว่าตัวลูกเนี่ยเริ่มเริ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะหรือว่าเริ่มเต็มมูลค่านะครับนี่คือตัวแรกตัวที่สอง เอส พี อาร์ ซี อันนี้หุ้นในกลุ่มโรงกลั่นคงไว้เหมือนเดิมตัวนี้ก็แนะนำกันมาตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ก็ยังคงไว้เหมือนเดิม นะครับก็ยังมั่นใจนะครับว่างบของ เอส พี อาร์ ซี ใน คิว สอง เนี่ยนะครับจะออกมาโดดเด่นที่สุดในกลุ่มโรงกลั่นนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตัว Tasco นะครับตัวนี้ก็คงเอาไว้เหมือนเดิมนะครับก็ยังแนะนำ Let Profit Run กันไปเรื่อยๆนะครับมาค่อยๆมานะครับแต่คิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับการมาของราคาหุ้น Tasco เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการเร่งตัวขึ้นแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันใกล้ประกาศงบแล้วนะครับ Tasco จะประกาศงบออกมาในวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับเพราะนั้นแรงเก็งกำไรจะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะค่อนข้างมั่นใจว่างบที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ยจะดีกว่าที่ตลาดคาด นะครับสำหรับตัว Tasco นะฮะราคาปิด ยี่สิบแปด บาทนะครับแนะนำซื้อตามให้เป้าสูงสุดตาม ไอ เอ Consult อยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะครับส่วนหุ้นแนะนำทาง ด้านปัจจัยพื้นฐานของวันนี้นะฮะอันนี้ สาม ตัวที่ผมพูดมาเมื่อกี้คือของสัปดาห์นี้นะฮะส่วนของวันนี้เนี่ยมี Tasco และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวขนาดเล็กจิ๋วมากก็คือตัว Wise Logistics นะครับเราเคยพูด Wise Logistics เนี่ยไปประมาณเกือบประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเราก็หยุดไปนะครับทีนี้เนี่ยนะครับราคามันเริ่มสร้างหลักสร้างฐานได้แล้วนะครับเราก็กลับมาเชียร์อีกรอบหนึ่งเพราะตัวนี้เนี่ยครับผมเชื่อว่านะครับงบของ Wise Logistics นะฮะในไตรมาสที่สองเนี่ยจะสามารถทำสถิติ all time high ได้ นะครับท่านเห็นหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์วิ่งกันกระจุยใช่ไหมฮะ นั่นเป็นเพราะว่าการขนส่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า demand ความต้องการชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในตลาดเนี่ยมันล้นตลาดจริงๆนะฮะแล้วคนที่ขนส่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้กับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์พวกนั้นเนี่ยคือ Wise Logistics นะครับคือ Wise Logistics เพราะฉะนั้น Wise Logistics จะได้อานิสงส์โดยตรงนะฮะจากคำสั่งซื้อพวกอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ามาอย่างล้นหลามในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับเราเลยเชียร์ตัว Wise Logistics สำหรับ Top Pick ในวันนี้ด้วยนะครับในส่วนของผมในวันนี้นะครับกลยุทธ์การลงทุนนะฮะในภาพของ รายวันแล้วก็ในภาพของสัปดาห์ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางพี่บอลนะครับมาบีบให้ฟังในส่วนของบทวิเคราะห์ทางด้านปัจจัยพื้นฐานของหุ้น บี อี เอ็ม นะครับแล้วก็หลังจากทางพี่บอลบีบเสร็จเนี่ยนะฮะก็จะมีของคุณรัตศักดิ์นะครับมาบีบใน ต่อในส่วนของหุ้นในกลุ่ม Property ด้วยนะครับ ในในส่วนของผมในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ปฏิภาคนะครับก็วันนี้มาเรื่องของกลุ่ม Transport นะครับก็บทวิเคราะห์ของเราวันนี้เป็นหุ้น บี เอ็ม นะครับก็ รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ทางด่วนนะครับ paper นี้เนี่ยเรามีการอัปเกรดนะครับตัว คำแนะนำนะครับขึ้นจากถือมาเป็นซื้อนะครับเหตุผลที่เราปรับ recommendation ขึ้นนะครับเหตุผลเพราะว่า เราจะเห็นว่าในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาหุ้น บี เอ็ม นะครับปรับตัวลดลงไปค่อนข้างแรงนะครับเราคิดว่า concern ที่ทำให้ราคาหุ้นในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับตัวลดลงไปค่อนข้างแรงเนี่ยมีอยู่ สอง เรื่องนะครับเรื่องแรกคือผลประกอบการไตรมาสสองนะครับที่น่าจะออกมา แย่นะครับซึ่งอันนี้เราคิดว่าไม่ใช่ประเด็นอะไรใหม่เลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไตรมาสสองของทุกเจ้านะครับของบริษัทจดทะเบียนทุกอันนะครับ น่าจะมีผลประกอบการที่แย่กว่าไตรมาสหนึ่งแล้วก็แย่ที่สุดของปีอยู่แล้วเพราะว่าเจอโควิดเข้าไปเต็มๆนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินทางด่วนหนีไม่พ้นต่อให้เป็น infrastructure นะครับก็กระทบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัว บี เอ็ม เนี่ยเรื่องของไตรมาสสองเราคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นความกังวลแล้วก็กดดันราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับคือเรื่องของการเข้าไป bid นะครับตัวสายสีส้มนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดนะครับเคยคิดว่า บี เอ็ม เนี่ยน่าจะนอนมาเลยสำหรับตัวสายสีส้มนะครับเหตุผลเพราะว่ามันมีเรื่องของ synergy นะครับเรื่องของไอ้ตัวสถานีสายสีส้มเนี่ยมันไป connect อยู่ติดกับไอ้ตัวสายสีน้ำเงินนะครับโดยเฉพาะศูนย์วัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นสถานีใหญ่ของ ตัวตัว บี เอ็ม นะครับก็มองว่า บี เอ็ม น่าจะนอนมานะครับแต่มุมมองเราเนี่ยเราไม่เคยมองแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเรามองว่าการแข่งขันนะครับในเส้นทางใหม่ๆเนี่ยถือว่าตอนนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ บี ที เอส เนี่ยเขาไม่เคย back off อยู่แล้วคือไม่มีการถอยอยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ตั้งแต่เส้นสีสีชมพูกับสีเหลืองนะครับตอนนั้นเราก็มองว่าน่าจะแบ่งกันคนละเส้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย บี ที เอส เอาไปสองเส้นเลยนะครับรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับสายสีส้มคงไม่ง่ายนะครับ บี เอ็ม จะได้ที่ราคาแบบทำให้เขามี value ขึ้นมาเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตัวสายสีส้มเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นพอสมควรในช่วงในช่วงนี้นะครับแล้วก็เราจะรู้ว่าใครแพ้ใครชนะเนี่ยคือช่วงปลายปีนะครับแต่ในมุมมองเราเนี่ยเราต้องบอกว่าเราไป track นะครับ record ของไอ้ตัว บี เอ็ม มาว่าเขาเคยชนะไอ้ตัวโปรเจกต์ไหนนะครับที่ทำให้ เอ็น พี วี เนี่ยหรือว่าไอ้ตัวมูลค่าของโปรเจกต์เนี่ยมันติดลบหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่า บี เอ็ม เนี่ย ก็ก็ ประมาณตัวพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ไหนที่มัน เป็นเป็นสีกลางๆนะครับว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นบวกหรือมันออกมาเป็นลบเนี่ย บี เอ็ม ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นมุมมองเราเรามองว่าต่อให้ บี เอ็ม จะสู้นะครับแต่ถ้าเห็นว่าราคาเนี่ยมันจะทำให้มูลค่าของโปรเจกต์นั้นเนี่ยเป็นลบ บี เอ็ม จะถอยทันทีนะครับซึ่งเราไม่ได้มองเป็นลบเลยนะครับเพราะว่าโปรเจกต์ปัจจุบันนะครับก็ต้องถือว่าเพียงพอสำหรับ บี เอ็ม ในการ growth ในช่วง สามถึงสี่ ปีข้างหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สองเหตุผลนะครับที่เราบอกไปว่ากังวลเรื่องไตรมาสสองไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแต่กังวลเรื่องของการชนะสายสีส้มเรามองว่า บี เอ็ม จะ prudent นะครับไม่เอาใน โปรเจกต์ที่มันเป็น เอ็น พี วี ที่มันติดลบนะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ทำให้ recommendation เราเปลี่ยนนะครับจากถือมาเป็นซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นตัว upside ที่มันเปิดแล้วสำหรับตัว บี เอ็ม นะครับเรายัง recommend ตัว บี เอ็ม เนี่ยด้วย target ที่เท่าเดิมคือ สิบบาทห้าสิบ นะครับด้วยราคาหุ้นที่ลงเนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสที่จะเข้าไปซื้อนะครับก็ สำหรับผมมีประมาณนี้ครับก็ section ต่อไปเป็นส่วนของคุณรัตศักดิ์นะครับในส่วนของ property ครับ
สวัสดีครับ ผมรัฐศักดิ์พริยานนท์นะครับ Analyst กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้เรามี paper สอง paper นะครับ คือตัว Ananda Development นะครับ กับตัว Land and House นะครับ แอล เอช นะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัว Ananda นะครับ paper เป็นอัปเดต preview นะครับ ก็ ไตรมาสสองนะครับ เราทำกำไรอยู่ที่ เราทำผลประกอบการนะครับ อยู่ที่ขาดทุนสุทธินะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านนะครับ drop ลงแรงนะครับ สองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้ว สองร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าไตรมาสสองเนี่ยคงไม่ดีคงขาดทุนนะครับปิ่มๆนะครับ แต่ไม่นึกว่า จะขาดทุนเยอะขนาดนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งตัว ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขามีตัว gain นะครับ หลังจากมีการขาย asset ออกไปนะครับ ตัวพีระเซอร์กิตนะครับ เป็นตัว สนามแข่งรถนะครับ ไตรมาสนี้ไตรมาสสองเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าจะมีขาย asset อะไรเข้ามาช่วยบ้างนะ แต่ปรากฏว่าเท่าที่คุยกับบริษัทนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการขาย asset อะไรออกไปนะครับ ดังนั้นก็เลยคาดว่า กำไรไตรมาสสองเนี่ยนะครับน่าจะ ถึงขั้นเข้าที่อย่างตาม top pick นะครับ คือน่าจะถึงขั้นตัวขาดทุนนะครับประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านนะครับ มาดูใน detail นะครับไตรมาสสองอนันดาไม่ได้มีการเปิดตัวโครงการใหม่อะไรเลยนะครับ แล้วก็ภาพทั้งปีก็คงไม่มีเปิดโครงการใหม่แล้วนะครับตัวอนันดานะครับมีการ book ตัว Presale เนี่ยนะครับเราประเมินคร่าวๆน่าจะ book อยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านนะครับยังคง drop ลงนะครับไตรมาสสองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าดีขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็คือดีขึ้นตัวยอดจองตัว Presale เนี่ยดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกนะครับเพราะว่าแม้ว่ามีโควิดนะครับเพราะว่าตัวอนันดาเนี่ยไตรมาสที่สองมีการใช้ตัวแคมเปญนู่นนี่นั่นส่วนลดอะไรเนี่ยเข้ามาช่วยจูงใจช่วยพยุงตัวยอด Presale นะครับก็อย่างที่แล้วอย่างที่เห็นเรามีการบริษัทเนี่ยมีการใช้ตัว discount นะครับ promotion strategy ต่างๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่ามีการลดราคาอัดแคมเปญนู่นนี่นั่นนะจะเห็นได้ว่า คิว คิว เนี่ยเพิ่มแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์คือเพิ่มขึ้นแต่ว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าถ้าเทียบกับ developer อื่นที่อัดแคมเปญค่อนข้างเยอะเนี่ยเราเห็นตัว development ของ presale ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างแข็งแกร่งกว่านะครับเป็นเพราะอะไรตรงนี้เรามองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีการลดค่าใช้จ่ายลดค่าตัว marketing อะไรต่างๆนะครับคือทำให้โปรโมชั่นที่เขาอัดเข้ามาเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยรู้อย่างเราเองเราดูเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยได้ยินตัวแคมเปญของอนันดาเท่าไหร่นะคือต้องกดเข้าไปในเว็บไซต์ หรือว่าต้องไปดูที่ site ตัวโครงการคอนโดมิเนียมเองเลยเนี่ยถึงจะรู้ว่ามีโปรโมชั่นนะครับซึ่งไม่เหมือนกับ developer อื่นที่โปรโมชั่นของเขาเนี่ยมีการอัด marketing expense นู่นนี่นั่นอัด มีการโฆษณาได้ค่อนข้างดีกว่านะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการรับรู้ถึงตัว strategy campaign ต่างๆของเขานะครับ ก็พอตัวมาที่กำไรนะอย่างที่เรียนว่าน่าจะเน็ตขาดทุนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านนะครับ ก็ไม่มีตัว divestment gain อะไรเข้ามาช่วยนะครับ transfer revenue อะไรก็น่าจะ soft ลงนะครับ จี พี ก็น่าจะ drop ลงเหมือนกันนะ เพราะอย่างที่เรียนมีการให้ตัวส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นนะครับ ตัวถ้ามองโอเคไตรมาสสองเนี่ยขาดทุนนะครับแล้วก็น่าจะเป็น bottom ของปี แต่ถ้ามองไปในครึ่งหลังของปีนะครับอนันดามีแผนที่จะโอนโครงการคอนโดมิเนียมใหม่ที่สร้างเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมโอนให้กับลูกค้าถึง ห้า โครงการนะครับก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็ earning ก็น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าพูดมองไปใน outlook ครึ่งหลังเนี่ยมันก็ยังท้าทายนะผมมองว่าเพราะว่าใน ห้า ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในเนี่ยมันมีถึง สอง ตัวเลยที่อยู่แถวแถวพระรามเก้ารัชดานะครับก็ก็คือตัวแอชตันอโศกพระรามเก้านะครับแล้วก็ไอเดียลรัชดาสุทธิสาร ซึ่งแถวนั้นเนี่ยใครๆก็รู้นะว่าต่างชาติซื้อเยอะโดยเฉพาะคนคนจีนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเองคนต่างประเทศยังเดินทางเข้าประเทศไม่ได้เข้าประเทศไทยไม่ได้นะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็ท้าทายนะโอเคมีคอนโดตั้งเยอะ ห้า โครงเตรียมโอนเข้ามาแต่ สอง โครงตรงนั้นเนี่ยต่างชาติซื้อเยอะ แล้วไม่เปิดประเทศเขาจะเข้ามาโอนยังไงนะครับทางผู้บริหารของอนันดาเองก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะมีการใช้ตัว เทคโนโลยีในการ live conference อะไรต่างๆ ในการช่วยโอนนะแต่ผมมองว่า ก็ยังท้าทายนะเพราะว่าเขามาเช็คของไม่ได้แล้วเขาจะกล้าโอนกล้าให้เงินมาเต็มจำนวนหรอ มันก็ผมก็เลยมองว่าตรงนี้ก็ดาวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น downside สำหรับ full year forecast ที่เราทำด้วยนะครับ ในเมื่อเราเห็นความเสี่ยงทั้งไตรมาสสองเนี่ยน่าจะถึงขั้นขาดทุนนะครับ ครึ่งหลังโอนเยอะแต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องคนจีนนะครับ เราก็เลยยังคง maintain คำแนะนำเหมือนเดิมคือขายนะครับ target price ที่หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือตัว Land and House นะเมื่อกี้เราเห็นภาพแล้วว่าอย่างที่เราเคยเรียนมาตลอดเลยว่าตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยกลุ่มแนวราบทำได้ดีกว่ากลุ่มคอนโดทำได้ pre-sale performance อะไรต่างๆไม่ค่อยดีเราก็เห็นแล้วเมื่อกี้อย่างอนันดาที่เขาทำคอนโดค่อนข้างเยอะเนี่ยถึงขั้นขาดทุน ทีนี้มาดู Land and House นะครับกลุ่มที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน leader ของกลุ่มแนวราบนะครับต้องถือว่าเรามองภาพที่ดีกว่าอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยเราประเมินว่าไตรมาสสองเนี่ยนะครับ Land House บริษัทน่าจะทำกำไรได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ โอเค year on year ลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่า คิว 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 สอง เมื่อเทียบ คิว หนึ่ง เนี่ยนะ แม้ว่าเจอโควิดเข้ามายัง flat นะครับ คือใกล้เคียง คิว หนึ่ง ไตรมาสที่แล้วนะครับ มาดูนะครับ ก็ Land and House เปิดโครงการใหม่ในไตรมาสที่ สอง ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ล้านนะครับ ทั้งหมดเลย เก้าพันห้าร้อย เนี่ยเป็นแนวราบหมดเลยนะครับ คือไม่เปิดคอนโดเลยนะครับ Pre-sale เนี่ยประเมินว่าทำได้ประมาณ แปดพัน ล้านนะครับ ก็บวกดีนะ คิว คิว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลย year on year เพิ่มขึ้นนิดหน่อย สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใน แปดพัน เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย มาจากแนวราบ แล้วก็ ห้าร้อย มาจากคอนโดนะครับ ก็เห็นว่าแนวราบเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ตัว อย่างที่เรียนนะครับว่า demand มัน shift นะครับตัวแนวราบที่ทำได้ดี เพราะว่าตัวโควิดเข้ามาคนก็อยากได้พื้นที่อยากอยากได้ บ้านเดี่ยวไม่ต้องไปแชร์ facility กับคนอื่นนะครับกำไรไตรมาสสองทำพันสามร้อยล้านนะครับค่อนข้างใกล้เคียงไตรมาสแรก ถ้ามาดูไส้ในโอเค Land House เนี่ยพอร์ตเขามี โรงแรมนะครับซึ่งก็คือแบรนด์พวก Center Point Grand Center Point ต่างๆนะครับก็แน่นอนได้รับผลกระทบจากตัวโควิดได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็ต่างประเทศก็เดินทางเข้ามาไม่ได้นะครับแน่นอนได้รับผลกระทบแต่ว่า domestic hotel หรือว่าโรงแรมในประเทศไทยของเขาเนี่ยคิดเป็นแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ top line revenue นะครับดังนั้นเรามองว่าผลกระทบที่มากระทบตัวธุรกิจโรงแรมของเขาเนี่ยนะครับเมื่อ net แล้วกับ impact ที่ได้รับ benefit จากตัว demand ที่มันเพิ่มขึ้นของบ้านแนวราบเนี่ยนะครับคือแนวราบทำได้ดีได้แรงนะครับได้ benefit gain จากนั้นได้เยอะกว่านะก็เลยทำให้ตัวกำไร คิว คิว มันไม่ได้ drop ลงนะครับแต่ว่า key drag หรือว่า negative factor จริงๆ ที่จะเข้ามาไตรมาสสองเนี่ยคือกำไรที่ได้รับมาจากบริษัทลูกๆนะครับอย่างพวก Home Pro แอล เอช Financial Group พวกนี้นะครับคือเราเห็น earning ที่ report มา drop ลงแรงนะครับทั้ง year on year ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับเลยตัวนี้เลยเป็นปัจจัยหลักแม้ว่า ตัวแนวราบของเขาทำได้ค่อนข้างดี แต่กำไรจากบริษัทลูกดึงลงมา คิว คิว มันก็เลย flat flat ไปนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เรียนนะเห็นภาพไปแล้วหลายตัวที่ทำมา คิว คิว ไตรมาสสองเจอโควิดเข้าไปมันต้อง drop นะครับแต่ว่าตัวนี้ถือว่าเหนียวนะครับยืนได้ใกล้เคียงไตรมาสแรกนะครับเราก็เลยคงมองภาพว่าทั้งไตรมาสสองเองเขาค่อนข้างเหนียวกว่าคนอื่น และถ้ามองไปครึ่งหลังเองเนี่ยแลนด์เฮาส์มีโอนคอนโดใหม่ถึง สาม โครงการเข้ามานะครับแล้วก็จะมีการขายอพาร์ตเมนต์ที่อเมริกาออกไปอีก หนึ่ง ตัวนะครับซึ่งจะทำให้ book gain investment gain เข้ามานะครับเราก็เลยมองว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัวอื่นในกลุ่มแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสถียรค่อนข้างเหนียวได้รับผลกระทบน้อยกว่านะครับก็เลย maintain buy นะครับแปดบาทแปดสิบสตางค์ target price นะครับ ก็วันนี้สำหรับกลุ่ม property สอง ตัวมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อที่พี่กัตสำหรับ technical นะครับ สวัสดีครับ